มาเที่ยวเดียว มันก็เบิ่งบิน
บ่ฮู้ <laughs> บ่ฮู้
ฮะ บ่ฮู้ เบิ่งนำกัน ให้ FC เบิ่งแหน่ นี่พี่น้อง เด้อให้ FC เบิ่งเด้อ ก่อน เนาะพี่น้อง ปลาเข้าห่มพุมันฮ้อนแดดโพด ไว้ในห่มพุ ครับทักทายสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ว่าจะมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง มาพบพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยพี่น้องเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมคือเฮาได้แจ้งไปเมื่อวานนี้ว่าซื้อละขั่วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ซื้อเข้ามาแล้วเดี๋ยวเฮาสิเข้ามาเบิ่งมาชมกันพี่น้องไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเอาละขั่วไปลงเนาะพี่น้องเนาะ ขั่วไปลงก่อน เพิ่นกำลังเข้ามาพอดีเลยพี่น้องเนาะ แก่มา
เอาน้ำจับลงก่อนใช้เชือก
น้ำจับน้องจ้อยเอาเข้าไปไว้ในเฮือนเนี่ยอาหารในห้องไงเด้อ
โดย
น้ำจับ
ป้านี่เนาะ
ปะหันก่อน หิวไปทีละอัน เอาแนวไปห้อง ไว้ใน
เดี๋ยวจี้ บอกเอาตรางก่อน
แบกหน้าตรงในเพื่อนไหนกันก่อน
เอาไว้ในเฮือนเด้อตานาง
เออ ตั้งท่านนี้ก็ได้ที่นี่ตั้งนี้ก็ได้หรอ เสียดอก
ไว้พื้นพุ่นก็ มันบ่เกะกะบ่เฮาสิเทบ่ดู
บ่เสียดอกเวลา เราเทกันนั่น
บ่
ที่ตั้งเอามาตั้งออกผม ตั้งอีกก็ผาเลยเป็นอย่างนั้น
ผู้เอาเข้าในผู้
ตั้งเขานอนหรอก
มาเที่ยวเดียวเลยบ่
แม่น
อ๋อ ອັນເມື່ອກີ້ນີ້ຂ້ອຍສັ່ງໄມ້ສະຫຼ້າໄປແຜ່ນໜຶ່ງກັບອັນຂອບຂ້າງ ແຕ່ຮອບມາຮອບໂຕນີ້ແຫຼະຈັ່ງເອົາມາເດີ ຢ່າລືມເດີ.
ຕອນແລງ
ນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນມາຮອບຫຼັງຄາໂຕນີ້ແຫຼະ ຢ່າລືມເດ້.
ສັ່ງເຂົາແລ້ວ.
ເອີ
ສັ່ງແລ້ວ.
ໂດຍ.
ຈົດໄວ້ແລ້ວຢ້ານລືມ.
ໂດຍ ຢ້ານມັນລືມຫັ້ນນະ ມັນບໍ່ຫຼາຍ.
ແມ່ນ ຈັກໜ້ອຍຜູ້ທີ່ຊິທ່ຽວໄປ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ນ້ຳ
ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດ ບໍ່ຕ້ອງເອົາຂຶ້ນສູງດອກ ຂຶ້ນສອງກໍພໍແລ້ວ ຈັ່ງນັ້ນມັນຊິລົ້ມ. ຢ່າເພິ່ນເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນຫາມລົງເອງ. ໄປເຮັດວຽກຊຸມເຈົ້າໂລດ ຊຸມເຈົ້າເຮັດວຽກຊຸມເຈົ້າໂລດ.
ດິນບລັອກນີ້ຂອງເອົາກ່ອນ.
ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວເພິ່ນເອົາລົງໃກ້ຊິແລ້ວ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງອອກມາຖ່າຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຫ້ອງນ້ຳເຈົ້າ ເອີ ບໍ່ ເລີຍ ບໍ່ເຕັມເລີຍ
ບໍ່ຕ້ອງໃຫ້ເຮົາດັກ ໃຫ້ເຮົາດັກ
ເພິ່ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວເພິ່ນເອົາລົງໃກ້ຊິແລ້ວ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງອອກມາຖ່າຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຫ້ອງນ້ຳເຈົ້າ ເອີ ບໍ່ ເລີຍ ບໍ່ເຕັມເລີຍ
ບໍ່ຕ້ອງໃຫ້ເຮົາດັກ ໃຫ້ເຮົາດັກ
<laughs>
ใส่มันบ่งาม
ก่อเลยก่อบล็อกจังเดียวแล้วพอละเดี๋ยวไร
แล้วก็บอกเจ้าก็ปิดรถมันละไปซื้อมากับปลาไซสมมติอย่างเนี้ย ก็เคยปาดอย่าง อ่ะ
มันทำเลยว่ามืดก็ไม่เนาะโอ้ยมืดก็ตัดออกไป
ใส่เข้าไป
โอ้ยเขาชีบชื่อจะบ่ดอกไฟกันอ่ะหมอเนาะ
บ่แปรมันน่ะเห็นบ่แปรมัน
อันนำมา
จะหัวแปรเลย
เอาคุ้งกับรอยมาแปรคือเก่า
มันพันลำเสร็จ อ่ะ อ่ะ ยายไกลแล้วบ่
แล้วนั่นเอาพอดีสุดไม่สลาพอตัวนั้น เป๊ะๆตัวนั้น สุดไม่สลา สุดไม่สลาพอมันไอ้ต่อมันก็กีฬาต่อซะ สุดไม่สลาต้อง
รอดไหม
ปาดสักซีใส่ตรงก่อนเอาสักซีใส่เน่านี่มา ใส่ มุงก็นั้น
อะไรกระปูเนี่ย
ห้อนได้อีกคน จักใช้ห้อนลำซี
โอ้ยอย่าบางทีกับพ่อเอง
คือวานนี่นะ
มันยังเศร้าก็ซื้อได้ มันสายๆจังหน่อยให้ควรอยู่แล้ว
ขึ้นกับที่ทุกวัน
เป็นตาย่านแท้เสียง
เสียงสีห้อนเด้
แหละดีพี่น้อง
ยังหาปลูกกกใหม่อีกเนาะแถวนี้เนาะ
แม่นแม่น
แดดคักเลยป้า
แดดอันนี้ แดดแห้ง นี่ยังมาเป็นเดือนนั่นนะถ้าเป็นเดือนหาเดือนสี่เดือนหานี่แห้งกว่านี้
นี่แหละทำเลยยังอากาศยังเลยเย็นเลย ผมก่อน
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอาเลย
ເຂົ້າມາ ພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອແຜ່ນຕົວນັ້ນແຫຼະ ຊິມາໃຫ້ໃສ່ຕົວນີ້ ແລ້ວກໍກະປົກຂຶ້ນໄປຫັ້ນຈັກໜ້ອຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແທກກ່ອນໄດ້ໃສ່ລຳທີ
ແທກຕົວນັ້ນກ່ອນ ແທກມຸງຕົວຫຼັງໃຫຍ່ກ່ອນ ແທກໄວ້ແລ້ວປາດໄວ້ແລ້ວ ເຫຼືອເທົ່ານັ້ນມັນເປັນຂ້າງຕົວນີ້ ແລ້ວທີຕົວແຜ່ນມັນອອກເທົ່າໃດ ແຕ່ລົມມັນຍັງເຫຼືອປະລົມນະ ທຳປະລົມອະ
ມາຂຶ້ນທາງດ້ານຕົວນີ້ກໍໄດ້ ຄັນມັນນັ້ນ
ນ້ຳ ງ່າຍ ວ່າລ້ານແທ້ໆກໍໄດ້ ບໍ່ຂຶ້ນລ້ານ ຂຶ້ນລ້ານດອກ.
ທີແລກມັນຂຶ້ນໄປ
ເອົາມາທັງສີ່ ເອົາມາ
ຫາກຸບຫາຫຍັງໃສ່ນ້ຳຂຶ້ນໄປເທິງ ມັນຮ້ອນແດດໄດ໋.
ເສັ້ນກໍ
ຄົມແລ້ວມັນ
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
41
ຮະ?
41.
ໂຄມ
ເອົາ ເພາະວ່າກວດແລ້ວ ໃສ່
ຍ່າງອອກນອກເລີຍ
ເອີ 40 ກໍໄດ້
ເພາະວ່າເຮົາຈະເອົາຂຶ້ນໄປເດ້.
ປາດ ປາດກ່ອນ. ເກັບຕົວນີ້ກ່ອນ ເກັບໄວ້
ເອົາອອກກ່ອນໄມ້ສະຫຼາ ຈັກໜ້ອຍໄປຢຽບມັນຊິແຕກໄດ້ຕົນ ແຜ່ນສະຫຼາ ມັນຕ້ອງໄດ້ໃສ່.
ມັນໄມ້ສະຫຼາລາດເນາະ ເອົາຂຶ້ນເທິງລາດ ແລ້ວໄປແຕກ ຂຶ້ນ
ດຳ ເອົາລູກໝູຕັດເລີຍນະ.
แก้แล้วน้ำดูดิ
ยังเอาหัวลงอยู่ทาง ฮ้อนแดด ฮ้อนแดดแฮงเข้ามาห่ม
ใช่ผมเห็นไหม
ตัดดุ่มหรือเปล่า
เออตัดดู
นับเบิ่งน้องจ้อย นับอยู่ นับบ่คู่ไปจัก 2 4 6 8 10 2 4 6 8 20 2 4 6 8 30น้องจ้อยมีแต่ลงตลอดน้องจ้อย เลย น้องจ้อยมีแต่ลงตลอดน้องเอ้ย ว่าแล้วเรียบร้อยในลาคั่วพี่น้องเนาะ เอามาเป็นที่เรียบร้อยมีแต่ รอมือเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวรอมือเฮ็ดมีหยังเนาะโดยขอบใจละลาย รอมือเฮ็ดแล้วเราจังสิ สั่งพวกปูนพวกอันนั้นเข้ามาอีกเพราะว่ามันต้องเฮาได้เฮ็ดนี่มันต้องใส่ปูนพี่น้องเนาะ มันก็เบิ่งบิน
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้ เบิ่งนำกัน ให้ FC เบิ่งแหน่ นี่พี่น้อง เบิ่งเด้อให้ FC เบิ่งเด้อ ก่อน เนาะพี่น้อง ปลาเข้าห่มพุมันฮ้อนแดดโพด ไว้ในห่มพุ มาในพี่ผมพี่โอ้มัวตาเด้ โอ้ ออกแดดมันมัวตา นี่แบบเริ่มแรกซื้อ เครื่องของน้ำพี่น้องเนาะ ซื้อเครื่อง ละพัวเนี่ยเครื่องของน้ำนะพี่น้อง เครื่องพัวเครื่องหยัง ตั้งแต่ตะกี้ก็นั่นแต่ว่าบิน เฮาได้จดไว้ทุกอย่างพี่น้องเนาะ นี่เครื่องละพัวแต่ว่ามันยังไม่ได้ครบน้องจ้อย
โดย
มันยังไม่ได้ครบอันนี้สิมีแต่หัวกับตะข่ายกับน้ำมักจับนี่ ทางเบิดมีอยู่ 5,100,000 กับ 60,000 กิพี่น้องเนาะมี3อย่างในมาในรถนี้ ในมื้อนี้5 ล้านเกือบหมื่นพี่น้องเนาะเกือบหมื่นนึงแล้วนี่ก็ วันนี้ยังจะเป็นเฮทราย ปูน ที่เข้ามา
โดย
เฮทรายปูนนี่ พังเบิ่งเนาะ ในจำนวนนี้ ที่ว่าเราได้ซื้อเครื่องเข้ามาไว้ก่อนพี่น้องเนาะ ว่าเฮ็ดหลังคามื้อนี้ แล้วยังพวก เทพื้นเนาะถ้าว่าสิแล้วก็ต้องปรับดินมื้อนี้นะ
โดย โดย
แล้วหลังคาเนี่ยก็ต้องปรับดินต้องเคลียร์ดินต้องเคลียร์กองดินตัวนี้ก่อน
โดย
จังได้เทพื้นเทหยังเขา ปรับดินปรับหยัง ต้องไล่เคลียร์ คือว่านั่นพี่น้องเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือว่าเนี่ย มันหยังมันก็แพงแน่กว่ามื้อนี้ มันบ่ได้ถูกคือ ช่วงก่อนๆพุ่นมันก็สิถูกเดี๋ยวนี้มันหยังก็เริ่มแพงขึ้นเบิดอิหยังจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาคนเฮาไปซื้อลางเทื่อบางทีก็จนแบบลำบากใจหั้นแหละพี่น้อง ว่ามันสิอันนั่นคือกัน ต้อง นั่น ต้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งไป มีแต่ว่า นั่น คำว่าเฮือนชานลานแป้นแล้วทุกอย่างก็มีแต่พยายามรักษาความสะอาดเนาะ
โดย
รักษาความสะอาด กวาดเฮือนชาน ประตูประต่างล็อกจับดี
โดย
หาแนวห้องอยู่บ่น้ำจับเขาเมียน
ห้องเลย
ห้องอยู่
โดย
ต้องหาแนวห้อง แต่นี่ก็เฮายัง บ่ยังแบบคำนวณเบิ่งว่า มันสิ พอหรือบ่พอเด้ ต้องนิ่งเบิ่งก่อนหั้นนะพี่น้องเนาะต้องนิ่งเบิ่งก่อนว่า มันสิอันนั้นหรือบ่นะ น้ำจับเอามาใส่บ่ให้ตะข่ายตีงมาคึงให้ตะข่ายแบบมันแน่น บ่ให้ตะข่ายมันตีงมันหยัง เพราะว่าถ้าเฮาบ่ใส่เนี่ยมันก็ ตะข่ายมันก็สิตีงสิหยังนั่นแหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้คือบ่เห็นผู้ช่วยกับช่างพุทธมัน
จักเพิ่นไปไสเพิ่นไปชิโน
ส่งข้าวลูกเพิ่นบ่
แม่นนะ
เพิ่นบ่ได้ไปส่งแต่ดนน่ะเนาะ
โดย
ยันไปส่งข้าวลูกเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเพิ่นบ่ได้ไปส่งข้าวแต่ดนน่ะเด้ น่าสิมารอบบ่ายพุ่นน่ะเนาะ
โดย
รอบบ่ายแล้วเพิ่นสิเข้ามา สิเป็นรอบบ่ายเพิ่นจึงสิได้เข้ามาพี่น้อง คือว่านั่นไปก่อน เมาเฮ็ดไปก่อน ให้เราห้องน้ำในเฮาแล้วมือมาเพิ่นมาก็ให้เพิ่นเก็บเคลียร์ตัวนี้แหละให้มันแล้ว ไปในจุดอันโตที่ว่าเวียงวางงานไว้นี่ ถ้ามันยังบ่แล้วในเรื่องกะโหลนี่ กับสีข้างล่าง สี L ตัวนั้น นี่เอาไว้เพิ่นไปทาเสาทาหยังหั่นแหละพี่น้อง <coughs> อยู่ทางนอก มันยังบ่แล้วในจุดนี้ต้องวางให้มันแล้ว ฮ้อนแดดพี่น้องที่นั่งอยู่นอกพุ่นก็ฮ้อนแดด มันแดด โพด มันนั่น มีแต่ว่าให้น้องจ้อยขอบบุญขอบคุณ ทางแม่เพิ่นคือเก่าหั่นแหละ
โดย
ซื้อดอกบัวให้เนาะ
แม่ขอขอบคุณทางแม่เด้อที่ซื้อละหัวให้ลูกมื้อนี้ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงวาสนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งหมายให้ลูกให้แม่สมปรารถนาสาธุ
สาธุเนาะ พยายาม ทำหน้าที่ให้มันดีที่สุดแล้วก็พยายามบอกฟังความเด้อ
โดย
อย่าลืมบุญคุณคนเบิดตอนนั้น
โดย
ที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสอนมา FC หลายๆคนเพิ่นก็เบิ่งอยู่
โดย
รอลุ้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเรื่องขึ้นเฮือนขึ้นชานก็ใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไป
โดย
มันเช้ามันแล้วเบิดทุกอย่างพุ่นแหละมายังก็ แล้วเบิดทุกอย่างแล้วเฮาจังค่อยว่ากันในเรื่องขึ้นเฮือนเนาะ
โดย
แต่ว่าอ้ายก็สิพยายามซื้อเครื่องคำว่าเพิ่นฝากเงินมาหรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาในจุดที่ซื้อเครื่องซื้อหยังก็ อ้ายก็สิพยายามซื้อเครื่องเข้ามาให้
โดย
พอได้ มีเครื่องใช้ในเฮือนในหยังนี่แหละ ເພາະວ່າມັນຍັງບໍ່ມີຫຍັງຈັກດີ້ເລີຍ. ເປັນສິ່ງຂອງຂອງຕົວເອງກະໃຫ້ຈື່ ຄືອ້າຍບອກຫັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ໄດ້ຊື້ເຂົ້າມາໃຫ້ ຕ້ອງໃຫ້ຈື່ໃຫ້ເບິ່ງ ຈັ່ງໃດກະອັນນັ້ນ. ມີແຕ່ອອກໄປຫາເຮັດວຽກເຮັດງານນຳໝູ່ບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປຫາເຮັດວຽກເຮັດງານນຳໝູ່ ເຮັດວຽກເຮັດງານນຳໝູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິອັບເດດໄປເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ນຳບ້ານນຳເຮືອນຂອງເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ພໍໄດ້ນະ. ໂອ້ໂຫ ແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດ ອັບເດດໄປເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ຮົ້ວມາຄົບເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ.
ໝໍ້ເສົາ ໝໍ້ເສົາຕົວນີ້
ມີແລ້ວນະ ມັນດີແລ້ວ
ດີແລ້ວກໍເບິ່ງໄປກັບ
ກຸນແຈຜູ້ກໍໄດ້.
ລູກເອົາຕູ້ບໍ່ຂຶ້ນນີ້ໄດ໋.
ເອົາບ່ອນຕໍ່ດອກແລ້ວ ເອົາພວງມັນແຫຼະ.
ເປີດກ່ອນນີ້ບໍ່ຊ່ວຍ.
ເນາະ ມານີ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ FC ຮັກແພງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມເນາະ ເຂົ້າມາກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງແຮງໃຈເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃນການຖ່າຍຄລິບນ້ອງໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮືອນຂອງນ້ອງຈ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິລ່ຳລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປ ຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ຮັກແພງຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມເນາະ ເຂົ້າມາກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍລ່ຳລາໄປແລ້ວ ຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ.